สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปรีวิวรถสวยนะคะ ของมารวยมอเตอร์สาขาบึงนารางนะคะ พบกันอีกเช่นเคยกับพี่ปาแล้วก็พี่เมย์เราสองคนเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะ อยู่ที่สาขาบึงนารางนะคะ มารวยมอเตอร์ของเรานะคะ มีถึง สี่ สาขานะคะ สาขาแรกก็คือสาขาทับค้อนะคะ สาขาที่ สอง คือสาขาพิจิตรในเมืองนะคะ สาขาที่ สาม คือสาขาบึงนารางสาขาที่ สี่ คือสาขาพิษณุโลกนะคะ ท่านใดที่อยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าหาได้ที่สาขานั้นนะคะ เรามีรถให้กับคุณลูกค้าได้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะคะ และรถที่ปาเลือกจะมาเอามาให้กับคุณลูกค้าวันนี้นะคะ ก็เป็น ซูซูกิ สวิฟต์ สีแดงคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรถกันเลยค่ะค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นขวัญใจนะคะ สาวตัวเล็กๆแบบเรานะคะ คุณลูกค้าคันนี้เลย ซูซูกิ สวิฟต์ นะคะ
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับเงินกลับ หนึ่งแสน บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก เจ็ด เดือน หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามร้อยหกสิบห้า วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ ไลน์ มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่
ประหยัดทั้งเรื่องน้ำมันประหยัดพื้นที่นะคะ การใช้สอยครบคันนะคะ คุณลูกค้ามาดูกันเลยนะคะว่ารถของเขามีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันที่ตาไฟนะคะสำหรับตาไฟคันนี้นะคะ เป็นไฟเดิมจากโรงงาน ด้านหน้ากระจังหน้าเป็นกระจังหน้าเดิมของโรงงานเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นเดิมๆเลยคุณลูกค้ามีแบรนด์โลโก้ของ ซูซูกิ ติดอยู่ด้านหน้านะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ คุณลูกค้าคันนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ ไปเลยนะคะ เรามาดูกันที่ด้านข้างต่อเลยนะคะ ด้านข้างเรามีแม็กมาให้คุณลูกค้าค่ะ เป็นแม็กสี ทองหรือว่าแบบสีออกน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเข้ากับสีรถมากๆนะคะ แม็กสีทองตัวรถสีแดงคุณลูกค้าสวยมากขอบอกนะคะ เป็นรถเล็กๆประหยัดน้ำมันตัวนี้เครื่องยนต์เพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย เองนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาคุณลูกค้าจะอยู่ที่กระจกด้านข้างแบบนี้นะคะ เวลาคุณลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะมีที่กระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันที่ด้านข้างต่อนะคะ ตัวนี้ฟิล์มปาติดฟิล์มให้นะคะ ติดฟิล์มให้ทั้งหมดเลยนะคะ ติดให้ใหม่นะคะสำหรับคันนี้สีสีเดิมจากโรงงานนะคะ สีแดงแบบนี้เลยคุณลูกค้าสีสวยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้ด้านหลังจะมีไฟเบรกติดอยู่ที่ข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟด้านหลังก็จะเป็นสีขาวสีแดงนะคะ ไฟเบรกไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่ตัวนี้เลยนะคะ ซูซูกิ สวิฟต์ นะคะ เดี๋ยวปาเปิดให้ดูด้านในว่าการใช้สอยของเขานะคะ ด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่าแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะด้านหลัง มีแบบนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นค้ำหลังนะคะตัวนี้เป็นค้ำหลังมีค้ำหลังมาให้นะคะและรถของมารวยมอเตอร์นะคะก็ตัวเบาะอะค่ะสามารถพับเก็บได้นะคะสำหรับตัวเบาะด้านหลังนี้สามารถพับเก็บได้แล้วคุณลูกค้าก็จะใส่ของได้เพิ่มขึ้นนะคะรถของมารวยมอเตอร์นะคะทุกคันนี่เลยนะคะจะมีอุปกรณ์ไปให้ครบนะคะและรับประกันได้ว่ารถของมารวยมอเตอร์คันนี้ไม่มีติดแก๊สอย่างแน่นอนนะคะรถสวยรถเดิมคุณลูกค้าค่ะตัวนี้ใช้น้ำมันเป็นน้ำมันเบนซินนะคะคุณลูกค้าใช้น้ำมันเป็นน้ำมันเบนซินค่ะรับประกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดแก๊สมารวยมอเตอร์ไม่มีนะคะรับประกันอีกอย่างคือไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อสวมซากไม่มีอย่างแน่นอนนะคะรถของมารวยมอเตอร์สามารถฟรีดาวน์ได้ฟรีจัดฟรีโอนนะคะจัดสัญญาให้ถึงบ้านนะคะอนุมัติแล้วเราไปส่งรถให้คุณลูกค้าได้ถึงที่อีกเช่นกันนะคะเดี๋ยวปาจะพาคุณลูกค้าไปรับชมกันที่ด้านในต่อค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันที่ด้านในบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Suzuki Swift นะคะ ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบ Push Start นะคะ ตัวนี้พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยปรับฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถปรับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ได้ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ส่วนตัวคอนโซลนะคะ เป็นตัวคอนโซลสีดำนะคะ ตัดด้วยลายเส้นสีเทานะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านในก็เหมือนเดิมนะคะ ของเราจะซักเบาะซักพรมนะคะทำความสะอาดให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องเสียงนะคะ ตัวเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมออกจากศูนย์นะคะเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้นะคะ แล้วก็ตัวแอร์ตัวนี้เป็นระบบแอร์ออโต้นะคะ ลูกค้าค่ะ สามารถปรับเป็นออโต้ได้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับลูกค้าที่หาเกียร์ธรรมดานะคะ ถ้าเป็นรถเก๋งเราก็มีนะคะมาหาเรานะคะได้ที่มารวยมอเตอร์นะคะตัวสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าโลนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเลขไมล์เดิมๆเลยนะคะรถสวยค่ะ ลูกค้ามาสามารถมาทดลองขับได้ที่มารวยมอเตอร์นะคะ ได้ทุกสาขาเลยนะคะ
มาดูกันที่ห้องเครื่องบ้างนะคะสำหรับห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย นะคะตัวเครื่องยนต์ Suzuki Swift จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะคุณลูกค้ารถมีระบบ เอ บี เอส นะคะมีระบบ เอ บี เอส ให้นะคะรถของมารวยมอเตอร์เรามีรับประกันหลังการขายนะคะและเราก็เช็คนะคะทำความสะอาดนะคะแล้วก็เช็คระบบของเหลวภายในรถเช็คทุกอย่างนะคะก่อนออกมาตั้งขายให้กับคุณลูกค้านะคะรับประกันได้ว่ารถของมารวยมอเตอร์นะคะไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อสวมซากไม่มีอย่างแน่นอนนะคะและสำหรับราคาเจ้า Suzuki Swift นะคะตัว จี แอล เอ็กซ์ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย คันนี้นะคะตัวนี้นะคะราคานะคะคุณลูกค้า คันนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณลูกค้าฟรีดาวน์ส่งค่างวดเพียงแค่ หกพันสี่ร้อย กว่าบาทนะคะ เจ็ดปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมทักเข้ามาหาพี่ปาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หก หก นะคะ และเบอร์พี่เมย์ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า หก หก สอง หก สอง นะคะ ทักเข้ามาหาพี่ปากับพี่เมย์ได้เลยนะคะ เรายินดีบริการให้กับคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ในจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกหรือว่าต่างจังหวัดนะคะ เราไปเซ็นสัญญาให้กับคุณลูกค้าได้ และเราไปส่งรถให้กับคุณลูกค้าได้ถึงบ้านนะคะ ขอเพียงแค่คุณลูกค้าอยู่ในประเทศไทยนะคะ เราบริการคุณลูกค้าได้อย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ปาขอจบคลิปรีวิวรถสวยเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ